สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูถนนซอยประชาร่วมใจหนึ่งหมู่ที่สองตำบลครนนะคะ ซึ่งได้ปลูกสับปะรดไว้ริมข้างทางนะคะ เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในชุมชน แต่ถนนสายนี้จะต้องได้รับการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมนะคะหนึ่งเราต้องต้องต้องใส่ปุ๋ยสับปะรดนี้นะคะ ที่ปลูกไว้ เพราะเพิ่งปลูกไปต้อนรับหน้าฝนนะคะ แต่ว่า ในซอยถนน ซอยประชาร่วมใจหนึ่งหมู่ที่สองตำบลครนก็จะได้รับการพัฒนาต่อเนื่องนะคะ ในภาพที่เห็นนี้คือเป็นพื้นที่ที่ยังได้ ยังคงต้องได้รับการพัฒนาเป็นการปลูกสับปะรด พื้นเมืองคือสับปะรดสวีไว้เป็นแหล่งอาหารสำหรับคนในชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ มีสับปะรดอยู่ริมข้างทางนะคะ แต่ว่ายังต้องได้รับการดูแลใส่ปุ๋ยทำหญ้านะคะถากถางหญ้าให้ดูเรียบร้อยมากกว่านี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ